ปิ้งให้แม่เขา ส่วนทั้งโตจำปลาแดกกะบ่เบา มีส่วนดอกพอใจ ขอแต่บทตาตนดอกลูกเมียได้เต็มท้องคอยปากขวางรักษาไว้เป็นไผบ่ให้พา ลูกเมียปล่อยแหลนหายามารักษากันใส่แก่กันส่ง แย่กันส่งหมอ นางโอ้ยน้อแม่จังแม่นยากเอากระดอ คำมาพอของคน นาง ขอบโลตนน้อสงสารกะโลกเมียปกเมียคางนางหลานจำลองจังได้นำมาอ้างเป็นความจำยำอันเดชโอ้เป็นลูกกันคิดพองโตเจ้าดอกเกาหลังกะเนเดิง นาง อาเก็ดแบ่งตั้งแต่ครั้งสมัยเมื่อเงาเป็นเด็กตอนนั้นตอนที่เรายังเล็กกันยังเดินมาเป็นก้าวพอกาสาวดอกเกาอุ้มนางมาเดินทางดอกอุ้มเกีย เออจังโตเก่าเหลือย่ามพอยกยังไงเดี๋ยวไปดอกเกียคอนเนี่ยเกินมามวนอกระดอ ทั้งตกบากระตบหัว ล้างจะจับหูหันละบางทางดอกพันเดียวเลื่องเลื่องงวงมือตบหัวปันกองกระเทิงห้องดอกเต็มเด็ดทางนางโอ้ยน้อพ่อ เจ้ากะบ่โมโห ถือว่าลูกและเต้าปะคุณเจ้า จางแม่นลายลาเอพอเอ โอ้ โอ้ น้อยโอ้โอ้ โอ้ย น้อพ่อน้อ น้อ อ้าวน้อแม่เว้าเพื่อนเลี้ยงลูกนั่นจังแม่นเลี้ยงยากหายกว่าที่ใหญ่ดอกเป็นพบนาง กว่าที่ตุงเป็นไอ้ใหญ่มากขน้องกามนางสมมติตาบ่ทันหูปะคนเดจิตอ่านยังไม่ได้แต่งงานลูกบ่ทันในเอวลองบ่เห็นหูดอกนี้พองนาง ยามมาหนูกัดหกจังหูขาคุณแมวลูกจะแอวยามใดจังขนิ่งพอกับแม่เปิ้นมาไว้นั่นเถิกแท้บ่ลันเท่าดอกเกาลัง นางอันหนึ่งยามเมื่อครั้งสิเข้าสู่ดอกไปเรียนดอกแม่เอ่ยเขียนสมุดดินสอพ่อกหาดอกมาให้สิ่งไหนได้บ่บกพร่องเป็นข้อของเงินทองเสียผ้าพ่อกะแตงพ่อเอื้อเพื่อเพื่อแพ้พ่อยอมตกต่ำต้อยคอยไอ้นาดอกพุ่งได้ ลูกปืนบ่อยมาเล่นได้เสียผ้าใส่ทั้งกางเกง พอนั้นหามาเองแม่นบ่มีก็ยืมได้ หามากินหามาใส่เพียงพอสมบาพอ เมียกูนอลูกกูนอหัวใจพอคิดบ่เว้นนางคิดน้ำเจ้าอยู่บ่เศร้านางอันนี้เพียงนกกาวเอาเสี่ยวน้อยบ่เอาลาย แม่งขยายเมื่อความวาดพันนาสินนางหลายขึ้นคือฟ้าวาดพันลานาเมื่อเสียงนกเสียงเดียนหนาข้อป่านแป้นดินกว้างข้อป่านแป้นผาคุ้มค่าพ่อแม่เอา นาง เอาแม่แต่องค์พระพุทธเจ้าเปิ้นก้าวห่วงเปิ้นบ่ห่วงดอกสมบัติอันมาถือของ ขาดเพื่อสิแทนพระคุณท่าน นาง ตัดกันนานมาขวางไม่อาสวะกิเลสไข่ ยังเทศไปดอกสอนต่อ บัดนี้ฟังเรื่องย่อประวัติ มวลของพระพุทธเจ้าแน่ มาบัดนี้ฟังเรื่องย่อ ประวัติมวลขอที่เสน่ห์ นาง ว่ามาโดนยานแต่องค์นั้นเสือสิทธิ์ลืมลายความหลังอันมาฟัง เอาสาอันเรื่องคุณของพ่อ นะ จะประเด็นว่าหัวขอดอกหัวคอเขตคายหนึ่งหน้าที่ของผู้ชายเป็นหัวหน้าดอกหมู่บ้านอังเฮาเอิ้นว่าพ่อเฮียน ว่าพ่อเฮือน นะการที่เราให้เพียรถึงหน้าที่ของซุ่มไซ เป็นผู้ใหญ่บ้านกะลาย หลาย เป็นผู้ใหญ่บ้านกะลายหลายวันแต่เป็นสายทั้งนั้น นางบ่ก็เห็นมีไหมมันเอาผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่ปันใดน้อ โอ้ยน้อละแม่ก็นี่ถูกบางไหม คันแม่นถูกแล้วใส่กันย่อให้ เต็มขาเนียน โอ้ยนอ โอ้ยนอนนอ อ้าวน้อแม่เอกกันหนึ่งเจ้าผู้ปกครองประเทศแคว้น นาง เจ้าผู้ปกครองประเทศแคว้นก็หักแม่นซุ่มซ้าย เป็นเจ้านายของเมืองหักแม่นโปเลโซเสือศักดิ์ศรีสายดอกไม้เกลือกรรมการเจ้าทานเป็นผู้ว่าราชการในอำเภอผู้ใหญ่บ้านแน่ กำนันพร้อมพำกันนะล้วนแต่สายซาสันบุรุษเพศกันชายเก่งควรแก่การสรรเสริญกันโยกยอรักปอปันเป็นนายพันดอกนายลอยเออนายลอย สิบตรีดอกโทเอกล้วนแต่องค์อาจกาควร ข้าเสยกย่อ ไว้ฟังเพียงย่อย่ออันคุณค่าของสุมสายนางหมายว่าพันนาไปเสียว่ามันดอกงมยอม เสียว่ามัวดอกงมยองแน่แนวว่าโตเจ้าของกาเป็นซุ้มเสือดอกซุ้มไส้ขยายภาคปากไปแล้วสิว่าโมตาฟัง ด้านไปอาจารย์ปัดเนเด้งนางมีจังได้เพิ่นตานตามที่เฮาเสน่ห์ซ้อมเบิ่งเด้อซุ่มอาเพิ่นสิเดาเดือดนเพิ่นสิฆ่าดอกหรือไม่สิมีก่อนหรือไม่ต่อเกตบ่ออกซอกบ่พออย่ามาสู่ดอกเก่งก่อนขันขัวแล้วให้ว่ายอมให้ว่ายอม นางอย่าสิเบาอ้อม อ้อมไม่เปิ้นแต่งดอกแปงหา เบาถึงคุณมันดาดอกแม่เฮา ผู้เพียงเลี้ยงนางไว้มันนกเปิดเสียงนางนักและเบาให้เบาสู่สมแม่ออกหนังสิหู ดอกคุ้มค่าว่าประเด็นแม่ ผลและเหตุจะต้องเน้น นะเสเด่นเห็นประจักษ์อาจารย์เออโอ้ ยส่วนทางผมเสียเศร้าพักนั่งตาฟังนกก่อนแก่ เลี้ยวเบิ่งทรงคือสิ เลี้ยวเบิ่งทรงคือสิข้าก่อนแหล ยิ้มแง่แง่จนเหียแตกเหียขี้เลียจนไหลลังไม่ใหญ่เอ้ย นาง อาจารย์เอ้ยผมบอกแล้วว่าอย่าดัง อย่าดังผมบอกแล้วว่าอย่าดังนักเลงเจอผู้ลายต้องพังได้ ว่า แน่นอน มาแน่นอนโอ้ย นายโอ้ย โอ้ยเด้ นอนนอน